เรามาดูข้อที่ 6 กันนะครับ โจทย์บอกว่านะครับเขียนจำนวนนับ1ถึง100นะครับวน ตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับดังภาพเนี่ย วนออกด้านซ้ายนะครับวนตามเข็มนาฬิกา โดยเริ่มจาก1วนลงมาข้างล่าง2 3 4 6 7 8 9 10นะครับ แล้วเขาถามว่าเมื่อเราเขียนจนถึง100แล้วนะครับจำนวนนับที่อยู่ช่องขวาบนสุดเป็นเลขใดนะฮะขวาบนสุดมือเรานะฮะ มันก็จะอยู่ตรง คำตอบจะอยู่มุมบนขวาสุดนะครับของมือเรา ข้อนี้นะครับ ถ้าน้องสามารถ เขียน1ถึง100ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็โอเคแต่มันเสียเวลานะครับ พี่ขอแนะนำให้ใช้ วิธีการดู pattern นะครับผม แล้วก็มาลองดูนะครับว่า pattern มันเป็นอะไรครับ โดยเราต้องลองเขียนดูก่อนสักวนสัก 2-3 รอบอะไรเงี้ย10แล้วมา11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ถึงตรงนี้พี่นะครับสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงเลขที่มันเฉียงลงมาเนี่ย มันเป็นเลข ยกกำลังสองของจำนวนเต็มบวกคี่นะครับ ด้านในเป็น1ยกกำลังสอง 3ยกกำลังสอง5ยกกำลังสอง7ยกกำลังสอง ตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ8ยกกำลังสองคือ64ตรงนี้จะเป็น9ยกกำลังสองเป็น81เราลองมาเช็คดูครับว่า100มันอยู่ที่ไหน นับไปอีก19ช่องนะครับ81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 100มาจบที่ตรงนี้นะครับ นี่คือสิ้นสุดแล้วนะฮะ คราวนี้ เราลองมานับดูว่า มุมที่อยู่ขวาสุด ขวามือบนสุดเนี่ย มันคือเลขอะไรนะครับ เราลองมาพิจารณาเลข49ดูครับ เลขที่อยู่บนสุดของมันเนี่ยจะนับขึ้นไปกี่ช่องครับ1 2 3 4 5 6 7 25แล้วครับ 1 2 3 4 5 9 แล้วครับ 1 2 3 แสดงว่า 81 นี่ต้องนับขึ้นไปกี่ช่องครับ 9 ช่องนะฮะ 80 79 78 77 76 75 74 73 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะจบนะครับ แสดงว่าเลขที่อยู่ ขวามือบนสุดก็คือเลขอะไรครับ ต่อเท่าไหร่ 73 นะครับผม